ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่ง ปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังพี่น้องเกษตรกร แฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาฟังเสียงผมทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์กันเหมือนเช่นเคยนะครับ และเสียงที่ส่งมายังท่านทั้งหลายนั้น ก็หวังใจว่าก็จะเป็นเสียงที่พูดแล้วเป็นประโยชน์ พูดแล้วท่านสามารถที่จะนำไปสร้างฐานะอาชีพกันได้ เพราะว่าเรื่องราวที่เราพูดนั้น ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต การทำมาหากิน นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านก็สามารถที่จะติดต่อกับรายการของเรานะ ตามช่องทางที่เราได้เคยบอกกล่าวกันแล้ว และอยากจะฟังเรื่องอะไรก็ได้ บอกกล่าวกันมาได้ เหมือนอย่างเช่นวันนี้ครับ ก็มีแฟนๆรายการแนะนำว่า อยากจะให้คุยเรื่องมะลิซะหน่อย เพราะว่า มะลินั้นก็เป็นพืชที่ ปลูกกัน ทุกบ้าน นะฮะบางคนก็ปลูกเอาไว้สำหรับ เป็นไม้ดอกหอม หรือว่าเป็นไม้ดอกสีขาวที่มันบริสุทธิ์ผุดผ่องบอกว่าหลายคนคิดถึงแม่ก็ปลูกมะลิ นะฮะในขณะเดียวกันก็มีแฟนรายการของเราบางส่วน นะฮะเป็นเกษตรกรมืออาชีพ นะฮะปลูกมะลิเป็นการค้า คนที่ปลูกมะลิเป็นการค้านั้นแน่นอนที่สุดอยู่กับมะลิมานานก็เราก็มาทบทวนกันดูว่า เราสามารถที่จะ ดูแล ที่อยู่ดูแลอยู่เนี่ยตรงกับที่ทิดบ้วนบางประมะแนะนำไหม นะก็ลองไปพิจารณาดู แต่ก็มีบางคนที่เขาปลูกมะลิ แล้วก็ปลูกขาย นะฮะขยายพันธุ์ขาย ท่านผู้ฟังครับ มะลินี่ จริงๆแล้วมันก็เป็นต้นไม้ที่มีหลากหลายชนิดนะ จัดว่าเป็นพวกไม้พุ่ม ขนาดเล็ก นะฮะมีทั้งชนิดเลื้อย นะฮะเป็นไม้เลื้อยหรือว่าเป็นไม้รอเลื้อยนี่หลายคนอาจจะ งงๆอยู่ฮะ มันชนิดที่เลื้อยรอเลื้อยหรือว่าชนิดที่เป็นต้นเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบ นะฮะมีใบให้เราได้เห็นอยู่กันอยู่ตลอดเวลา มันมีเยอะครับถ้าคิดเทียบมะลิทั้งโลกนี่เยอะแยะมากมายก่ายกอง นะฮะ ในบ้านเราก็มีอยู่อย่างเช่น มะลิลานี่เราก็ร้องเพลงกันมาตั้งแต่เด็กลามะลิลาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลานี่นะฮะ ก็มีมะลิลา มะลิซ้อน มะลิถอด มะลิฉัด มะลิพิกุล มะลิเขี้ยวงู มะลิก้านแดง มะลิงาช้าง มะลิวัน มะลิพวง มะลิพุทธชาติแล้วก็ปัญญี นะนี่ถ้าเผื่อท่านอยากรู้รายละเอียดเนี่ยนะครับ ในหนังสือ ไม้ดอกของท่านศาสตราจารย์สมเพียรเกษมทรัพย์เนี่ยท่านก็เขียนไว้นะ เรื่องมะลิเนี่ยท่านก็ไปสืบค้นสืบหากันเพิ่มเติมได้หรือว่าในอนาคตใครสนใจชนิดไหนนี่ทิดบ้วนบางประมาก็อาจจะได้นำเอามะลิแต่ละชนิดแต่ละอย่างเอาไปให้ท่านได้ ดูกันแต่ว่ามะลิที่ปลูก กันเป็นการค้า ส่วนใหญ่นั้นก็คือมะลิลา นะ มะลิลาที่เราปลูกกันเป็นการค้าขายดอกกันอยู่เนี่ยซึ่งลักษณะก็เป็นพุ่มกึ่งเลื้อย นะถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะฮะที่กิ่งอ่อนเนี่ย จะมีขน นะแล้วก็ใบก็แน่นอนที่สุดครับเป็นใบเดี่ยว หลายพื้นที่เนี่ยมีนะครับเขาทำเป็นร้านอาหาร แล้วเขาก็ไปทำเป็นเทเลส ยื่นลงไป ในแปลงดอกมะลิ นะในแปลงมะลิ เพื่อให้คนนั้นไปชื่นชม มะลิ เพราะในหนึ่งช่อ นะฮะ ดอกเนี่ยมันก็จะมีดอกเป็นช่ออยู่ประมาณ 3-5 ดอก นะครับแล้วเวลาบานเนี่ยนะท่านสังเกตดูนะ ถ้าใครเคยปลูกจะสังเกต ไอ้ดอกที่อยู่ตรงกลางช่อเนี่ย มันจะบานก่อน นะฮะเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น พี่น้องที่เคารพครับ แล้วแน่นอนที่สุด ความบริสุทธิ์ขาวจั๊วะ ของมะลิ ก็เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ผุดผ่อง แล้วก็มีกลิ่นหอมก็จึงเอามะลิมาเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ในวันแม่ นะ ทีนี้การที่เราจะปลูกมะลิ เราก็ต้องเลือกต้นพันธุ์ที่ดีมาปลูก ท่านผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะฮะว่ามะลิที่จะผลิตเพื่อการเก็บดอกเนี่ย พันธุ์ที่ดีเนี่ยนะ ข้อต้องถี่ครับ นะถ้าข้อถี่เนี่ย ดอกจะดก นะ คือในหนึ่งช่อเนี่ยจะมีดอกจำนวนมากเพราะฉะนั้นถ้าตามหลักแล้ว มะลิโดยทั่วไปนั้นจะออกดอกตามข้อ นะฮะมันการแทงช่อดอกออกมาจากหูใบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมะลิที่ข้อถี่มากๆ ก็จะยิ่งให้ดอกดกดี นะให้ดอกดียิ่งแตกดอกเยอะ นะครับ มันก็ยิ่งมีผลกำไรนั่นเองใช่ไหมครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวนี้ที่ปลูกกันอยู่นี่โดยทั่วๆไปก็จะมีกันอยู่3สายพันธุ์ด้วยกัน ก็อย่างเช่นพันธุ์ราชบูรณะ พันธุ์ชุมพรพันธุ์อัมพวาหรือพันธุ์แม่กลองเนี่ย นะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านจะปลูกมะลิ <coughs> ให้ออกดอกดกดีนะต้นมีพลัง อย่างนี้ท่านก็จะต้อง ปลูกมะลิที่มันมีแดดทั้งวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาบ้างสำหรับคนปลูกมะลิในบ้านบางทีเอาต้นมะลิไปตั้งไว้ในร่มซะงั้น นะอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยให้ดอกหรอก มันเวลาเราไปดู ที่เขาปลูกมะลิกันแถวนครปฐม นะก็นครชัยศรีอะไรนี่นะ ก็จะเห็นว่าไปปลูกเป็นแปลงใหญ่มากมาย นะเป็นแปลงเลยแต่ว่าก็จะต้องอยู่กลางแจ้งทั้งวันนะครับ คือได้รับแสงแดดเต็มที่ นะฮะเพราะฉะนั้น โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามะลิก็จะออกดอกมาก ตอนช่วง ฤดูฝน นะฮะแต่พอเข้าช่วงฤดูหนาว มะลิก็จะไม่ค่อยออกดอกหรือว่ามีดอกน้อย เพราะอะไรครับ เพราะว่าในช่วงฤดูฝนมันมีการแตกใบ และเคล็ดลับเล็กๆอย่างเนี้ย <coughs> คือการที่จะทำให้มะลิมันออกดอก <coughs> เพราะการที่มะลิจะออกดอกดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ที่การบำรุง อยู่ที่การเริ่มต้น และก็อยู่ที่เทคนิคการตัดแต่งกิ่งครับพี่น้องครับ นะอยู่ที่เทคนิคการตัดแต่งกิ่งเพราะว่าถ้ามะลิไม่แตกยอดใหม่ มันก็จะไม่มีดอก นะเพราะฉะนั้นคนที่เคยปลูกมะลิแล้วไม่เคยกล้าแตะต้องต้นมะลิเลยไม่กล้าตัดไม่กล้าแต่งเสียดายใบบ้างอะไรบ้างนะมันก็จะไม่งาม นะครับ ท่านโดยพื้นฐานถ้าท่านปลูกเป็นการค้าอาชีพ ท่านก็จะต้องเตรียมดิน ดินนั้นก็ขุดดินตากดิน ใช้แสงแดดแผดเผาฆ่าเชื้ออยู่สัก10 วัน 15 วันอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะฮะแล้วอย่าลืมครับหาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่ นะฮะ ให้เยอะๆนะไร่หนึ่งก็สักตัน2 ตันได้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ หรือถ้าเผื่อบางคนบอกว่าโอ้ยขนไม่ไหวหรอก นะพอหลังจากที่เรารื้อแปลงมะลิ เราจะปลูกใหม่เราก็อาจจะปลูกพืชตระกูลถั่วสลับสักฤดู2ฤดูครั้ง2ครั้งนะฮะ อย่างถ้าเป็นปอเทือง นะหรือจะเป็นพวกพืชตระกูลถั่วก็ประมาณ45วันก็ไถกลบ นะไถกลบเสร็จแล้วก็ ดินก็จะซุยดินก็จะฟูดีนะครับ อันนั้นก็เป็นโดยทั่วไปทีนี้ ปุ๋ยที่เราใช้กันอยู่เป็นพื้นฐานก็จะมีปุ๋ยสูตรเสมอคือสูตร15 3ตัวหรืออาจจะเสริมด้วยปุ๋ยตัวกลาง นะฮะจะเป็นพวกปุ๋ยซุปเปอร์ฟอสเฟต0 4 16 0หรือ จะเอาปุ๋ยสูตรตัวกลางกระตุ้นการเกิดดอก12 24 12อันนี้ก็ได้ทั้งนั้น ทีนี้ท่านผู้ฟังแฟนๆครับ ในหน้าหนาวเนี่ยที่มันไม่ค่อยออกดอก ก็เพราะว่า มันไม่มีการแตกกิ่งใหม่ เพราะฉะนั้นในฤดูหนาว มะลิก็เลยออกดอกน้อย แต่ในขณะเดียวกันตลาดก็ต้องการเยอะ หลายคนก็บอกว่า ทำมะลิหน้าหนาว นะซึ่งมีคนทำได้เยอะแยะ นะฮะก็ทำให้มีรายได้ดีมันเหมือนกับพืชนอกฤดูนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับในการตัดแต่งกิ่ง นะอันนี้สำคัญ นะ กิ่งที่เราควรจะตัดแต่งนะ กิ่งแห้ง แห้งตายคาต้น นะกิ่งที่เป็นโรค กิ่งที่มีแมลงรบกวน กิ่งที่มันไขว้เอ็นกันไปมา ไม่เป็นระเบียบ นะหรือว่าที่เลื้อยเฟื้อยไปไม่เข้ารูปเข้าทรงเขานี่อย่างนี้เราก็ตัดแต่ง แต่ว่าการตัดแต่งกิ่งมะลิเนี่ยมันก็อยู่ที่ขนาดของต้นด้วย นะครับเพราะว่ามันจะมีแบบตัดแต่งแบบเขาเรียกตัดแต่งแบบเบาบาง หรือบางคนเรียกว่าตัดแต่งอย่างหนัก hard pruning นะไอ้ตัดแต่งแบบเบาบางก็หมายความว่ามีการตัด แล้วให้เหลือกิ่งที่อยู่กับลำต้นเนี่ยมันยังยาวอยู่ นะเราก็ตัดแต่งออกเพียงเล็กน้อย เหลือกิ่งสมบูรณ์ไว้กับต้นมากๆนะฮะ ส่วนมาก วิธีนี้จะเป็นกับมะลิที่อายุยังไม่เยอะ เราไม่ต้องตัดแต่งเยอะตัดแต่งแบบเบาบาง นะเหลือกิ่งยาวๆไว้ แต่ว่าถ้ากรณีมะลิที่อายุเยอะแล้ว บางทีเราก็จะตัดแบบ ตัดสั้นเลย หลายคนถ้าไม่คุ้นเคยจริงๆทำใจไม่ได้ นะ ตัดกิ่งเหลือไว้กับต้นสั้นๆเหลือไว้เพียง 3-4 กิ่ง กิ่งหนึ่งก็ยาวแค่30 เซน40 เซนโดยประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้จำนวนจะเป็นมะลิอายุเยอะ คืออายุตั้งแต่2 ปีขึ้นไปอะนะก็จะเรียกว่าตัดแต่งแบบที่ว่า hard pruning นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ฟังครับ ถ้าเราจะประเมินนะ เราต้องรู้นิสัยธรรมชาติของมะลิซะก่อน คือว่าจะมีช่วงเวลาตั้งแต่สมมติเราเก็บดอก นะพอเราเก็บดอกเสร็จปั๊บ มันก็เราก็ต้องมีการตัดแต่งใช่ไหม ให้ตากิ่งเนี่ย มันเจริญออกมาเป็นดอกใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลา6 สัปดาห์ ที่6 สัปดาห์เนี่ยผมจะแบ่งให้ท่านฟังอย่างนี้ สมมุติท่านปลูกมะลิ เอาต้นอายุเยอะเลยนะตัดแต่งกิ่ง เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย นะฮะ เขาจะใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์ ในการที่จะแตกกิ่งใหม่ออกมา นะ แล้วในกิ่งใหม่ที่ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะมีเวลาอีก2สัปดาห์ 2อาทิตย์ ในการที่จะเริ่มเกิดดอก แล้วก็จะใช้เวลาอีก3อาทิตย์ นะที่จะเก็บดอกได้ เนี่ยครับมันโดยทั่วไปก็ประมาณ6อาทิตย์ อันนี้เป็นเคล็ดละเป็นเคล็ดที่ไม่ลับใครๆก็รู้อยู่ นั้นเวลาท่านต้องการให้มะลิออกดอกเดือนไหนอ่ะ เก็บตอนไหนอ่ะ ท่านนับย้อนไปเลย6อาทิตย์ นะ6อาทิตย์ ก็ประมาณเดือนครึ่ง นะท่านก็ตัดแต่ง ใส่ปุ๋ย นะฮะ ทีนี้อันนี้มันไอ้เคล็ดอันนี้มันก็เป็นหลักในการที่เราจะผลิต มะลิว่าอ้าว เดือนนี้ เก็บมะลิแปลงนี้เดือนหน้าไปเก็บมะลิแปลงนี้แปลงนี้เราก็จะมีมะลิเนี่ยขายได้กันตลอดทั้งปี นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามะลิอยู่แปลงไหน แปลงนั้นถ้าตัดแต่งก็ต้องทำพร้อมๆกัน เพื่อที่จะมันจะได้เก็บดอกพร้อมๆกันเราจะได้มีปริมาณในการที่จะใช้ ในการเก็บเอาไปขายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าต้องการทำมะลิให้ออกดอกในช่วงฤดูหนาว ช่วงเวลาที่เราจะตัดแต่งกิ่งมะลิ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณเดือน สิงหาคมถึงประมาณเดือน กันยายนนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่สำคัญ นะทีนี้การบำรุงรักษาต้นแล้วก็ดอกของมะลิถ้าต้นมันไม่สมบูรณ์ ต่อให้ท่านไป <laughs> ตัดแต่งยังไงดอกมันก็ออกมากระจิตริดนิดเดียวดอกก็ออกมาไม่ดก เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนที่จะมีการตัดแต่งเนี่ยนะเขาก็จะต้องมีการใส่ปุ๋ยบำรุงก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วโดยพื้นฐานดินต้องมีอินทรีย์วัตถุมีปุ๋ยคอกมีปุ๋ยหมัก นะแล้วก็มี การใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ นะ ใช้ในอัตราประมาณสัก ต้นหนึ่งก็สักประมาณ 1-2 ช้อนแกง นะ 1-2 ช้อนแกง ทีนี้อย่างถ้าเผื่อเป็น ช่วง ที่ดินมีปัญหาเยอะ นะใส่ปุ๋ยไปแล้วไม่รู้ว่าดินมันเป็นกรดด่างอย่างไรอันนี้จริงๆตั้งแต่ตอนเริ่มต้นลงมือปลูกเราต้องเช็คสภาพดินให้พร้อม การใช้ปุ๋ยทางใบก็มีส่วนช่วยนะครับ อาจจะสิ้นเปลืองหน่อยแต่ก็มีส่วนช่วย นะฮะเราก็ ใช้ธาตุอาหารหลัก สูตรเสมอเนี่ย นะ15 3ตัวฉีดพ่นทางใบแล้วก็มีธาตุอาหารเสริมอาหารรอง ให้ด้วยเพื่อว่ามะลิก็จะได้ธาตุอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้น ตอนที่มีการตัดแต่งกิ่งเนี่ย ก็ควรที่จะ วางแผนให้ดีแล้วก็ระยะ เวลาที่ ตัดแต่งแล้ว ท่านไม่ใส่ปุ๋ยไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องใส่ปุ๋ย นะพอใส่ปุ๋ย นะ มันถึงจะแตกใบออกมาให้เรานั่นแปลว่าแสงต้องได้ทั้งวันน้ำต้องถึงครับ ถ้าเผื่อว่า คุณปลูกใส่ปุ๋ยแต่ว่าไม่มีน้ำอ้าวมันจะแตกใบมายังไง นะฮะเพราะฉะนั้น การที่เราจะเร่งการเจริญเติบโตของใบอ่อนเราก็อาจจะใส่ปุ๋ยทั้งทางดินเสริมทางใบใช้ธาตุอาหารเสริมอาหารรองฉีดพ่นทางใบกันด้วย อย่างนี้ก็จะดีงั้นยอดใหม่ที่แตกออกมา จะต้องแตกยอดออกมาแล้วใบเนี่ยมันคลี่ นะมันคลี่ใบออกมาสมบูรณ์แบบ นะครับเนี่ยอันนี้ก็ใช้เวลาสักหนึ่งสัปดาห์ นะอีก2สัปดาห์ต่อมาท่านก็จะเห็นว่า มะลิก็จะเริ่มออกดอก นะออกมาให้เราได้เห็น ทีนี้ท่าน พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย เวลาที่ เราจะได้ผลผลิตดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็จะต้องอยู่ที่ ปัญหาทั้งหลายทั้งปวง นะซึ่งประเดี๋ยวท่านไปรอฟัง ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็นนะ ผมจะคุยถึงเรื่องปัญหาการปลูกมะลิว่าอะไรบ้างที่มันเป็นอุปสรรคต่อการปลูก นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คราวนี้ก็ ถึงเวลาเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวมะลิ อันนี้ผมต้องย้ำ กับแฟนๆรายการที่เคารพ ที่มีการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้แมลงตัวแสบก็คือหนอนเจาะดอกเนี่ยนะ ที่มันจะทำให้เห็นว่าดอกมันมีกลีบดอกสีม่วงม่วงนี่แหละ นะนั่นแหละ อันนี้หลายคนก็ไปใช้สารป้องกันกำจัดแมลง ซึ่ง ต้องย้ำกับท่านว่า ท่านจะต้องดู ว่าสารที่เราใช้นั้นน่ะ มันมีฤทธิ์อยู่กี่วัน นะเมื่อมันมีฤทธิ์อยู่กี่วัน เราก็จะต้อง จัดแจงว่าถ้าเราฉีดวันนี้ รอให้สารหมดฤทธิ์ก่อน จึงจะมีการเก็บเกี่ยว ไม่อย่างนั้น เราก็จะได้ยินข่าวคราวเขาก็พูดกันว่ามันมีสารตกค้างในดอกมะลงมะลิ อย่างนี้ ทันทีที่เป็นข่าวเนี่ย เกษตรกรชาวสวนมะลิก็น้ำตาร่วงนะเรื่องนี้ผมเคยคุยกับชาวสวนมะลิ นะ ก็บอกว่าเวลามีข่าวอย่างนี้ออกมาทีหนึ่งเนี่ย ขายไม่ได้เลยอาจารย์ราคาตก เพราะฉะนั้นบางที อย่างนี้ ชาวสวนมะลิด้วยกันนะครับก็จะต้องมีการ ควบคุม ซึ่งกันและกันให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในตอนระยะที่มะลิเริ่มเกิดดอกตุมๆนะช่วงนั้นนะ จะใช้ก็ใช้ไป นะหรือว่าหลังออกดอกมาไม่เกิน1อาทิตย์ ก็ยังใช้ได้เพราะมันยังมีเวลาตั้ง2อาทิตย์กว่าที่จะมีการเก็บเกี่ยว นะและเดี๋ยวนี้การเก็บเกี่ยวดอกมะลิเขาก็ เอาประโยชน์ไปใช้ทำอะไร อ้าวเขาก็เอามะลิไปร้อยพวงมาลัยไง นะเพราะฉะนั้นถ้า ใกล้ๆวันแม่ นะถ้าเรากำหนด ช่วงเวลาอย่าง12สิงหาใช่ไหม12สิงหาวันแม่ ดอกมะลิก็มีราคาแพง แม้แต่พูดถึงดอกมะลิ เดี๋ยวนี้ก็มันก็มีดอกมะลิปลอม <laughs> คือในยุคปัจจุบันสมัยใหม่เนี่ย คือมันมีของที่ทำออกมาแล้วแหมมันเหมือน นะมันเหมือนมาก นะครับ อันนั้นก็เป็นการปลูกมะลิ ที่ เป็นไร่เป็นสวน ส่วนแฟนรายการที่ปลูกมะลิ ตามบ้าน นะครับ อยู่ตามบ้านอันนี้ก็ท่านก็ต้องเล็งแล้ว บ้านเรานี่ตรงนั้นมันมีเงาไม้ตรงนี้มันร่มมันเป็นชายคา เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ นะที่แม่บ้านเขาอาศัยเป็นที่ตากผ้านี่แหละ เพราะว่าคุณพ่อบ้านบางทีก็บอกว่าอยากให้บ้านมันร่มปลูกต้นไม้ร่มหมดแม่บ้านก็บ่นไม่มีแสงเลยจะตากผ้าหน่อยก็ไม่มีที่อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เอามะลิไปแอบวางไว้หน่อยนะเพราะว่าต้องได้แดดดีนะครับแล้วหลายคนก็ปลูกมะลิในกระถาง นะฮะก็ใช้ขนาดกระถางที่ใหญ่หน่อยแล้วก็ใช้ดินผสม นะฮะดินผสม ที่ใช้ก็ แน่นอนที่สุดครับจะดินสัก1ส่วนปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก1ส่วน แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับหรือจะเป็นขุยมะพร้าวสัก1ส่วนหรือจะเป็นแกลบเผาที่เราเรียกขี้เถ้าแกลบเนี่ยนะสัก1ส่วนอย่างเนี้ย ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดี กระถางที่เราปลูกมะลิ ลองสำรวจหน่อยครับ ว่ากระถางไหนที่ดินมันยุบลงไปเหลือดินแค่ครึ่งกระถางเนี่ยก็จัดการเปลี่ยนกระถางเลย ท่านสังเกตดูเวลาไปซื้อกระถางเนี่ย มันจะมีจากปากกระถาง แล้วมันก็จะมีขอบเห็นไหม นั่นน่ะไอ้ตรงขอบนั่นน่ะ คือเป็นตำแหน่งที่เขาบอกว่าเวลาจะใส่ดินลงไปนั้นให้ใส่ไว้แค่ขอบ อย่าล้นพูนออกมาไม่ต้องพูนเอาแค่ตรงประมาณขอบนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็พยายามเติม พวกใบไม้เศษวัสดุพืชเนี่ยเติมให้ไป อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยสิบำรุง นะเอาปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละ นะให้แตกให้ต้นเขาสมบูรณ์ แล้วเมื่อไหร่ที่จะทำดอกเราก็ใช้เทคนิคการตัดแต่งเหมือนที่ผมบอกกล่าวไปเพราะฉะนั้นใบมะลิที่ จะมีพลัง ต้องเป็นใบที่เขียวเข้ม นะขนาดใบแผ่คลี่เต็มที่ ถ้าออกมามีจุดมีแต้มมีเหลืองมีสีซีดซีดเสดอันนี้แปลว่ามะลิของท่านกำลังถูกคุกคามแล้ว จากศัตรูพืชก็ต้องเร่งสำรวจนะครับอ้าวนี่ก็เป็น มะลิที่หลายคนก็ชอบ นะแต่บอกว่ามันไม่ออกดอกให้เราดูเลยนะมันต้องมีช่วงครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านปลูกไว้หลายๆกระถางก็อาจจะต้องทำสลับกันกระถางนี้ตัดแต่งกิ่งรอให้เขาออกยอดใหม่1อาทิตย์นะแล้วก็หลังจากนั้นก็รอดอกนะเราก็สลับกระถางกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พิจารณาดูตามความเหมาะสมนะครับท่านที่ฟังอยู่แล้วก็ ยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่ามีอาการผิดปกติของมะลิที่บ้าน ก็ถ่ายรูปส่งมาที่ ID Line นะฮะ 081 981 5881 ก็ส่งรูปมาเราก็จะได้ช่วยกันวินิจฉัยว่าเอ๊ะมะลิของท่านนั้นมันเป็นอะไรแล้วเราจะแก้ไขกันยังไงเพื่อที่จะให้ออกดอกดกออกดอกดีกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เรามาฟังว่า ปัญหาในการปลูกมะลิที่จะทำร้ายมะลิของเรานั้นเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่ง ปุ๋ยดีจริงๆ หูวัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบ ได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน